สวัสดีค่ะ สนามศุภชุดกีฬานะคะ วันนี้มารีวิวกับงานเสื้อโบว์ลิ่งค่ะ ที่เห็นอยู่ตอนนี้ไม่ใช่งานเสื้อตรุษจีนนะคะ แต่เป็นงานเสื้อโบว์ลิ่งนั่นเองค่ะ มาจากมาจากการรถไฟนั่นเองนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ เป็นลูกค้าเก่าที่น่ารักมากๆนะคะ ทุกปีเราจะได้สั่งงานสั่งแบบเสื้อกันนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้สีสวยมากงานจริง ในกล้องไม่แน่ใจว่าจะสวยทะลุจอหรือเปล่านะคะ แต่งานเสื้อจริงสามารถดูภาพเพิ่มเติมได้นะคะ ทักมาหาที่แอดมินได้เลยค่ะ หรือลองดูที่หน้าเว็บไซต์นะคะ เว็บไซต์สนามศุภชุดกีฬาค่ะ จะมีงานเสื้อของ การรถไฟอยู่นะคะ ซึ่งจะเป็นงานเสื้อแข่งโบว์ลิ่งนะคะ เหมือนกับตอนนี้ที่ดูอยู่ค่ะ ด้านหน้าด้านหลังนะคะ ด้านหน้าสีแดงสดสดมาก สด สดร้อนแรงกว่าพระอาทิตย์นะคะ แต่อันนี้คือเป็นกล้องมือถือเครื่องใหม่นะคะ เลยไม่แน่ใจว่างานจริงที่ลูกค้าเห็นเป็นยังไงบ้าง แต่เดี๋ยวมีภาพจริงให้ดูค่ะ งานจริงที่เป็นงานภาพถ่ายนะคะ จะเหมือนมากสดมากนะคะ ในกล้องตอนนี้ที่แอดมินดูอยู่ยังไม่ค่อยสดเท่าไหร่ แต่ก็ลองถ่ายทำดูนะคะ ด้านหน้าค่ะ งานคอปกสีแดงนะคะ แล้วก็จะมีโลโก้นะคะ การการการรถไฟนะคะ และด้านล่างก็จะเป็นภาพรถไฟ รถไฟเที่ยว รถไฟนำเที่ยวนั่นเองนะคะ ส่วนงานด้านหลังค่ะ จะมีชื่อทีมนะคะ จะมีชื่อทีม แล้วก็ขาดไม่ได้เลยก็คือภาพการแข่งขันโบว์ลิ่งนั่นเอง ก็คือเป็นภาพของโบว์ลิ่งนั่นเอง เป็นภาพ pinball นะคะอ๋อเป็นภาพ pin โบว์ลิ่งนั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะคือรายละเอียดของงานเสื้อนะคะ ที่ใส่เข้ามาเพิ่มเติม ก็คือด้านคอเสื้อค่ะจะมี SRT นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นโลโก้ที่ใส่พิเศษให้กับลูกค้านะคะ แล้วก็จะมีชื่อของเจ้าของเสื้อด้วยค่ะ ที่สามารถระบุได้นะคะ อยากใส่สีเสื้ออ๋ออยากใส่ชื่อ ชื่ออะไรนะคะ สามารถสั่งได้เช่นกันค่ะ อย่างตัวนี้นะคะ ตัวขวามือชื่อสิริวัลนะคะ ตัวซ้ายมือเมื่อกี้ชื่อคุณลอยนั่นเองค่ะ สำหรับนักกีฬาเสื้อกีฬา เสื้อแบดมินตัน เสื้อบาส เสื้อฟุตบอล เสื้อ เอ่อ เสื้อ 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 เสื้อโบว์ลิ่ง เออ เสื้อโบว์ลิ่งนะคะ ก็สามารถใส่ชื่อเจ้าของเสื้อได้เช่นกันนะคะ เหมือนกับทีมนี้เลยค่ะ ใครอยากได้เสื้อสวยๆแบบนี้นะคะ ติดต่อมาได้นะคะที่ ศูนย์ หก สาม สี่ สี่ เก้า เก้า สอง แปด สอง นะคะ หรือทักไลน์มาคุยกันที่ แอท พูสปอร์ต ก็ได้นะคะ งานจริงจะบอกว่าสวยมาก งาน pinball สวยมาก งาน pin งาน pin แล้วก็งานลูกโบว์ลิ่งนะคะ งานจริงสวยคมแล้วก็ชัดมากๆเลยนะคะ ใครอยากได้เสื้อสวยๆแบบนี้ติดต่อมาได้นะคะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวไปจัดส่งกันนะคะ เดี๋ยววันนี้เรียก Grab จัดส่งให้เลยสำหรับลูกค้าที่อยู่โซน โซนกรุงเทพปริมณฑลใกล้ๆนะคะ ใช้บริการ Grab ได้เลยค่ะ หรือว่าถ้าสำหรับลูกค้าที่ไม่ได้รีบนะคะ ส่งแฟกซ์ส่งขนส่งได้ทั้งหมดเลยค่ะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ